เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนสาวก One Piece Bounty Rush ทุกคนนะครับอยู่กับผมเกิ้ลวิชพัฒน์ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนายใหญ่ Kyoshiro จอมสับประงกนะฮะเวล 85 นะครับ 5 ดาวนะครับผม พอดีว่าเพิ่งเก็บเพชรแล้วเปิดเมื่อกี้นี้เลยครับ นี่ฮะเวล 85 แล้วนะครับผม ต้องการอีก 3 ตัวถึงจะเป็นเวล 100 นะครับ นี่ มาดู skill ของเขาครับ skill เนี่ยผมขออธิบายก่อนนะ skill หนึ่งเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตีแรงแค่ไหนติด boost หรือว่าเพิ่มโจมตีกี่ขีดก็ตามนะครับ คุณก็จะฟันและคู่ต่อสู้ไม่ตายครับ skill หนึ่งก็อย่างที่อธิบายไปคลิปที่แล้วแต่ผมอธิบายแบบเบาๆไง คลิปนี้จะมาพูดแบบดังๆนะครับ คือเนี่ย คือ skill เนี่ยไม่ว่าคุณจะแบบได้กินบุฟเฟ่เพิ่ม attack ได้ boost ติด boost กับบุฟเฟ่ด้วยเนี่ย แบบตีแรงสัสๆเนี่ย คุณก็จะใช้ skill แบบนี้อันเนี้ยตีศัตรูไม่ตายครับศัตรูจะเลือดเหลือหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อศัตรูเลือดเหลือหนึ่งแล้วลุกขึ้นมาแล้วคุณใช้ skill สองต่อเนี่ย จะไม่โดนนะครับ คุณต้องรอให้ศัตรูวิ่งไปสักพักก่อนถึงจะใช้ skill สองได้ นี่แหละมันคือความไอเนี่ยของ Kyoshiro ครับคือแบบเขาทำออกมาเอาฮาหรือไงก็ไม่รู้ฮะ boost หนึ่งแล้วนะครับผม คลิปที่แล้วเราไม่มี boost up วันนี้ผมจะมาลง rank นะครับ และเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ผมจะเร่ง speed คลิปคูณ 1.5 เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ
ใน rank กันเลยครับ Kyoshiro อันนี้นะผมก็เร่งความเร็ว speed คูณ 1.5 หรือว่าคูณ 2 ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องไปตัดอีกครั้งนึงใน rank S ลบนะครับไปดูกันเลยครับ Kyoshiro ขอพูดก่อนนะ Kyoshiro มาในสายวิ่งสีน้ำเงินนะครับผมเป็นตัวที่ถือว่าวิ่งเร็วใช้ได้ แต่ขอนะ skill เนี่ย skill หนึ่งเนี่ยมึงปรับให้ใช้ครั้งเดียวแล้วไอ้นี่เถอะแล้วฆ่าได้เถอะแบบกูเจอโรเจอร์เนี่ยโอ้โห โอเค ฝั่งตรงข้ามเราเจอ โกดีโรเจอร์ฮะ เป็นตัวคนที่ผมเกลียดและกลัวมากที่สุดเลยโรเจอร์ ผมว่าถ้าเกิดผมไม่ยึดธงกลางเราจะได้เปรียบนะ แต่ถ้าเกิดเรายึดธงสองฝั่งเนี่ย1กับ2เนี่ยเราก็จะปลอดภัยกับโรเจอร์มากกว่านะครับเพราะว่าโรเจอร์ต้องวิ่งบุกมาอยู่แล้วนะครับผมโอเคเขาเจอโอเคโรเจอร์แตกไปนั้นเรามายึดธงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนค่อยไปลุมเวลายึดธงเนี่ย Kyoshiro เมื่อ Kyoshiro ยึดธงสำเร็จเนี่ยก็จะไอเนี่ยครับ เรียกว่าอะไรวะอ่ะโดนเลยเลือดเพิ่มครับเลือดเด้งนะฮะ ใช้ skill ปาดไปเก็บทาฟาก้ารอไปได้ครับ ทำความคุ้นชินกับ Kyoshiro ก่อนโรเจอร์โรเจอร์ตายไปแล้วโอเคดีดี ทำความคุ้นชินกับ Kyoshiro ก่อนเล่นไม่เข้ามือเลยเพิ่งเล่นนะฮะ โอเคเราตีสเน็กแมนเขาทีละ1,000 2,000นะครับผมมันจะ lag ๆนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไร โอเคผมใช้ skill ปาดเข้าไปครับเพราะไม่ตายครับผมเลือดเหลือ1โอเคยึดธงแล้วเลือดเด้งนะฮะ โอ้ย กินเนื้อไป มา ไปโอ้แม่ง lag ว่ะทุกคนกระตุกมากๆเลยเดี๋ยวถ้าจบตอนนี้ผมจะไปเปลี่ยนเน็ตให้ทุกคนนะฮะ ไปไหนสเน็คคือมัน ไปไหน โอเคโดนพี่โรโนอาโซโลเราฆ่าทิ้งไปแล้วฮะเราต้องดูนะครับว่าปาล์มจะมาหรือเปล่าครับถ้าเกิดปาล์มมาเราต้องกระโดด perfect dodge หลบนะฮะแต่ดูเหมือนว่ายังจะไม่มาโอเค วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งหนีก่อน โอเคโรเจอร์ถูกเพื่อนเราให้เพื่อนแบกนะฮะ เราไม่ต้องสู้ครับเราให้เพื่อนเราแบกนะครับผม แบบนี้ก็ได้เนี่ย แบกคนเดียวไม่ไหว เฮ้ยเรากันโรเจอร์กัปตันโรเจอร์ไหนก็โรเจอร์ โรเจอร์วิ่งช้าด้วย มาสเน็กแมน โอเคถ้าเกิดเจอ skill นี้เข้าไปร่วงแน่นอนโอเคเขาล้มอยู่นะไม่เครียดไม่เครียดเขาล้มอยู่ เดี๋ยวหนีไปกินน้ำวิ่งเร็วกว่านี้ไหมโอ้โหแม่งไม่มีน้ำฮิวเว้ยเอ้ยมันไม่มีเนื้อเว้ยแม่งจะฮิวใช่ฮะ เสร็จแล้วตอนนี้เราโอ้โหโรเจอร์มาหนีหนีหนีอย่างเดียว เก็บเข้าไปฮะโอ้โหเราให้เพื่อนเราแบกอย่างเดียวโอ้โหใช้ skill นี้โดนรอเข้าไปครับผมเราต้องระวังทาฟาก้ารอตัวนี้ดีครับเดี๋ยวเขาจะใช้ counter shot นะฮะ นี่ตายไปซะก่อนไม่ใช่เคาน์เตอร์เฮ้ยโรเจอร์หยุดโรเจอร์โรเจอร์ โอเคชนะด้วยคะแนน 6,400 นะครับไม่ตายด้วยนะครับ สุดยอดนะคะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวผมขอกดตัดนะฮะ ไม่เอาแล้วกันผมจะเปลี่ยนเน็ตของผมแล้วกันเน็ตอันนี้มันใช้ห้องรับแขกมันจะใช้ดีมากนะเน็ต 5G ของผมอะแต่พอดีว่ามาอยู่ห้องเนี้ยสัญญาณมันไปไม่ถึงเลยทุกคนผมก็เลยต้องใช้ใน 2.4G ไป Kyoshiro เราเวล85ฮะ เดี๋ยววันนี้จะได้ดูคลิป Kyoshiro 85กับ Snake Man เวล100นะครับแต่ Snake Man เวล100ยังไม่การันตีว่าจะลงวันนี้จะถ่ายวันนี้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับแต่ได้ดูในช่วงวันนี้พรุ่งนี้แน่นอนครับผม Snake Man เวล100ซึ่งผมเนี่ยถามว่าทำไมผมยังไม่ถ่าย Snake Man มาถ่าย Kyoshiro ทำไมผมไม่เคยเล่น Snake Man นะครับคือผมก็เคยเล่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนานๆนานๆครับนานๆครั้งจะหยิบมาใช้สักทีนะครับก็เลยไม่ถนัดนะฮะ พอเล่นไม่เข้ามือก็จะเล่นกากครับแล้วคนดูก็จะมาด่าผมนะครับผม ยังไม่เจอคู่แข่งแล้วทุกคน โอเคเราเจอนะ ในด่านเดโรซาสเตทนะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงเลือกแบบ speed 2. เอ้ย 1.5 นะเพราะว่าคลิป Kyoshiro มอนี้ที่ผมใช้ speed 2.0 น่ะแม่งผมไปดูแล้วมันลายตาทุกคนแบบเวลาที่เราไปตีกับศัตรูแบบศัตรูลุมเราหรือว่าเราลุมศัตรูเนี่ยแบบ2ลุม3เนี่ยเอ้ย2ลุม1เนี่ยแม่งจะลายตาทุกคนคือมันเร็วเกินนะ และตัวเกมก็ไม่ใช่แบบช้าไงทุกคน โซกูดโอเด้งมึงชื่อโซกูดเหรอ ส่งกูดจ็อบไปก่อน Kyoshiro เนี่ยเขาเป็นคนที่ใส่เสื้อคลุมแบบยาวมากครับแบบดูดิลากพื้นเลย โอเด้งเหรอโอเด้งเหรอไม่รู้ครับผมยึดไว้ก่อนครับผมยึดไว้ก่อนได้เปรียบครับนำอยู่2-1ครับโอ้เราต้องระวังให้ดีครับ โอ้โปรโตกาดิโอ้โหตายเลยครับโปรโตกาดิเอส100 boost 2นะทุกคนถามว่ารู้ได้ไง boost 2ครับผมจำค่าพลังเอส boost 2ได้ครับผม โอเคเหลือสองธงที่เขายังไม่ได้ยึดนะครับเดี๋ยวเราก็จะระดมคนไปยึดก่อนนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหคุณคิน หยุดช็อปเปอร์หยุด ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ skill 2ต่อเลยเพราะว่าเมื่อคุณใช้ skill 1และศัตรูลุกขึ้นมานะครับ skill 2เฮ้ย skill 2คุณจะไม่โดนนะครับผม skill 2ศัตรูจะไม่รับจะไม่โดนนะครับจะไม่โดนศัตรูแบบนี้มันต้องใช้แล้วสักพักนึงถึงจะโดนนะครับเอาลุจิเสือมาไงลุจิมาไงลุจิมาไงพี่เสือ กินไปโอ้โหลูกบอลเกงกิต่อหน้าเลยถ้าหลบไม่ทันนี่ตายแน่นะเนี่ย ยึดไปนี่ผมเก็บธงได้ครับ เราอย่าไปยืนบู๊ซึ่งหน้าครับเราเป็นสายวิ่งซึ่งเราตัวบางครับแล้วก็วิ่งป่วนเก็บธงไปอย่างนั้นแหละนะฮะไอ้ก้อนนึงแบ่งเพื่อนเราให้กินมาโอ้โหนั่นต่อหน้าต่อตากูเลย โอเคมันยึดไปก่อนพอถึงเราใช้ skill ไปไม่ทันอยู่แล้วโอเคก็ผ่านไปครับเดี๋ยวปลาก็จะมาแล้วผมหนีก่อนโอเคเขาลุกขึ้นมาก็โดนปลากัดนะฮะ ยึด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  เห็นไหมจากเลือด 4,000 กลับมาเต็มหลอดเลยครับเพราะว่าผมเล่นแบบไม่บูมากไงผมเล่นแบบสายวิ่งนะครับซึ่ง skill ติดตัวของตัวละครตัวนี้ก็คือถ้ายึดธงสำเร็จจะเพิ่มเลือดนะครับผม ซึ่งสุดยอดมากๆรุจิโอ้โหเราโซโล่ครับเราวิ่งหนีก่อนอันนี้เป็นน้ำวิ่งเร็วนะครับผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมฮะเอาไว้ดีโอ้เกือบโดนปลากัดนะครับผม skill นี้ครับปาดรุจิไปครับปาดรุจิไปแล้วหลบหลังโอเด้งนะครับเอ้ยโรเจอร์โรเจอร์ว่าจะสู้กับโอเคโรเจอร์ปาด รุจิไปฮะโอเคโดนปลากินครับเอสมาดิโซโลมาดิครับ โอ๊ย ช็อปเปอร์เอมอนเหรอโดนผมปาดไปโอเคผมยึดเสานี้ครับเสาหลัก คนละเรื่องแล้วยึดเห็นไหมโอเด้งนายช้าไปบอกแล้วถ้าคิดว่าตัวเองไม่ทันให้นี่ฮะถ้าคิดว่าไม่ทันให้ปล่อยให้เขายึดไปก่อนไม่ได้ไม่ได้โอเด้งลืมไปว่าถ้าเกิดเราตีโอเด้งจากข้างนอกธงโอเด้งจะไม่กระเด็นนะเว้ยแต่ถ้าเกิดเราตีโอเด้งเอ้ยอ๋อลืมพูดผิดครับถ้าเราตีโอเด้งจากนอกธงอะโอเด้งจะกระเด็นครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเราตีโอเด้งในธงเนี่ยโอเด้งจะไม่กระเด็นนะครับระหว่างยึดธงอยู่นะ โอเค ยึดไป5 kill 1นะครับ เพียงแรง20ไปฮะ โอเคเราไปดูกันอีกสักตาหนึ่งเลยครับเริ่มจะเล่นเข้ามือแล้วฮะใช้ไต่ rank ไปเลยยาวๆนะครับผม Kyoshiro เนี่ยตัวจริงของเขาอะฮะผมจะยังไม่บอกนะแต่หลายคนอาจจะรู้แล้วเพราะว่าช่องหลายหลายช่องนะครับเขาทำกันแล้วครับ ไปซื้อเล่ม97อ่านกันเองนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเราเจอสตีฟโรเจอร์เอ้ยไม่ใช่โกดีโรเจอร์ เราเจอโรเจอร์กับโอเด้งนะครับเราเจอสองโกงครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่กลัวเพราะเราเล่นเป็นไงเราเล่นไปแล้วอะไรต่างๆเราก็ไม่กลัวแล้ว พอเราโอ้โหในการหล่นพอเราเล่นไปแล้วเนี่ยศัตรูจะเป็นแบบไหนเราก็ไม่สนนะฮะ ส่วนทาฟาก้าเราต้องระวังเขาเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะครับผมส่วนโรเจอร์เราก็วิ่งล่อให้เขาใช้ skill แล้วก็ใช้ perfect dodge หลบนะฮะ พอ skill เขาหมดแล้วเขาเป็นลูกหมาตัวเดียวธรรมดาธรรมดานะครับ อย่าไปกลัวทุกคนอย่าไปกลัว โอ๊ยเรายึดลืมไปว่ายึดไม่ทันโอ๊ยหลบ เฮ้ยต้องกลัวมั้งแล้วแหละงานเริ่มเป็นงานยากเลยครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมผมยึดไปก่อนถึงเข้ามาเขาก็ฆ่าเราไม่ทันนะครับเรายึดเราได้เลือดเพิ่มเห็นไหมเราเลือดเพิ่มโอเด้งมาเว้ยโอเด้งเราปล่อยให้เขายึดโอ้ตีไม่เข้าอะฮะ เลลี่เลลี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอเด้งโอเด้ง รู้เลยว่าเขายึดได้นะ4-1แล้วตอนนี้แพ้แน่นอน โอเด้งล้มอยู่โอเด้งล้มอยู่นะ โอ้ โอเคโอเด้งกระโดดลงไปแล้วเรายึดธงนี้คืนกลับมาก่อนนะครับเพราะตอนนี้ศัตรูเขาไปรุมอยู่ธงหนึ่งของเรานะและตอนนี้มันเป็นทางสะดวกครับเราจะเก็บธงนี้แล้วก็ธงอีกอันนึงครับฝั่งเราถ้าเป็นไปได้นะถ้าทันนะแต่ผมว่าไม่น่าทันแล้วศัตรูมันหรือเปล่าอาจจะทันก็ได้นะ ผมว่าทันอยู่เพราะว่า เพื่อนเราเพิ่งระดมเกิดกันใหม่ครับแล้วก็จะไปไล่ตีศัตรูตรงนั้นครับก็จะเป็นการยื้อเวลาให้เราครับแต่ตอนนี้ทาฟาก้ารอมาก็ไม่ทันนะครับผมตอนนี้ผมเลือดเต็มหลอดอีกแล้วนะ skill 2ปาดเข้าไปครับ หลบไปก่อน นี่ไม่ต้องขโมยหัวใจผมเลยดูเหมือนว่าศัตรูน่าจะเป็นสเน็กแมนกำลังยึดอยู่ใช่ไหมฮะสเน็กแมนครับผมปาดไปเห็นไหมยังไงแรงแค่ไหนแม่งก็ไม่ตายเวน เราจะใช้ skill ติด boost ติดอะไรแรงแค่ไหนเขาก็ไม่ตายนะครับผมโอเคตอนนี้หนีไปก่อนนะ มาดิ skill โดนผมแล้วไง เราใส่ skill ใส่โรเจอร์ฮะ อุ้ยแม่งกำลังชาร์จพลังโอเคเรามายึดธงนี้ก่อนเดี๋ยวเราช่วยเลลี่ยึดนะครับผมเลลี่ยึดได้แล้วเราก็มาเฝ้ามาสกัดธงครับอย่าให้เขายึดได้ฮะ ตอนนี้เราก็ปาดลูฟี่ไปนะครับลูฟี่2ปีนะลูฟี่2ปีดูเหมือนเขาจะหล่นแล้วก็ยึดตามสูตรนะฮะเมื่อสู้ไม่ได้ก็ต้องยึดนะครับผมดูเอาเพราะผมก็ใช้ step นี้นะ4-1แล้วจาก 1-4นะครับจากโดนนำ1-4กลายมาเป็นเรานำอยู่4-1นะครับอะไรครับเนี่ยเห็นไหมแรงแค่ไหนเลลี่ก็ไม่ตายนะครับผม นี่เราเก็บเลลี่ไป ครั้งนี้เราเล่นแบบโคตรบู๊อ่ะ เราเก็บไป5ศพแล้วอ่ะ ถึง skill หนึ่งเขาจะปาดแต่ศัตรูไม่ตายยังไงก็เป็นตัววิ่งที่ได้ kill นะครับผม ถือว่าเป็นตัวสายวิ่งที่โหดสัสๆตัวนึงนะครับผม สำหรับ Kyoshiro จอมสับประงกนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันเลยครับขอตัดคลิปนะคะ
บ้างครับสำหรับคลิป Kyoshiro ครับเป็นไงโหดกันบ้างล่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไปเปิดหากันได้ครับแค่180เพชรเองก็ออกตัวหนึ่งแล้วนะสำหรับวันนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ